เจ้าปลาน้ำจืดหยุดโม้ได้แล้วนะน่าเบื่อซะจริงๆเลยฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องมินดากลับมาทักทายอีกแล้วพร้อมพี่ไก่โอ๊กนะคะนี่ <laughs> โอ้โหรักพี่ไก่โอ๊กมากเลยใช่ไหมคะกอดไว้แน่นเลยนะคะโอ้โหพร้อมกับงานศิลปะบนตัวพี่ไก่โอ๊กนะคะโดยฝีมือน้องมินดาเองค่ะ <laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะมินดาจ๋าวันนี้มินดามีนิทานมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไปฟังนิทานพร้อมเพื่อนๆเลยดีไหมคะใกล้เวลานอนรอบบ่ายแล้วด้วยเนาะไปฟังนิทานกันเนาะถ้าอย่างนั้นไปฟังนิทานกันเลยค่ะไปกันเลยเย่ นิทานเรื่องแรกของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องปลาน้ำเค็มกับปลาน้ำจืด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบึงน้ำอันกว้างใหญ่ได้มีเจ้าปลาน้ำจืดตัวหนึ่งมันนั้นอาศัยอยู่ณบึงน้ำแห่งนี้มานานแสนนาน ซึ่งเจ้าปลาน้ำจืดตัวนี้มีนิสัยขี้โม้และอวดรู้เป็นอย่างมากและในวันนี้เองมันก็ได้นึกอยากจะออกลองไปสำรวจโลกน้ำเค็มดูว่าเป็นอย่างไร ลาลาลา ชีวิตปลาน้ำจืดนี่มันช่างแสนน่าเบื่อซะจริงนะอยู่ที่นี่มาก็นานแสนนาน เอ๊พวกปลาน้ำเค็มนี่มันอยู่กันอย่างไรนะอยากจะออกไปดูซะจริงเลย ว่าแล้วก็ออกไปสำรวจโลกน้ำเค็มดูซะหน่อยดีกว่านะคะ <laughs> เสียงของเจ้าปลาน้ำจืดได้เอ่ยขึ้น และแล้ววันหนึ่งเจ้าปลาน้ำจืดก็ได้สบโอกาสที่จะออกไปจากบึงน้ำแห่งนี้มันได้ว่ายน้ำออกไปสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ โอ้โห ท้องทะเลนี่มันช่างสวยงามกว่าบึงที่ข้าอยู่ซะอีกนะดูสิคลื่นทะเลซัดเข้าหาฝั่งมันช่างเป็นภาพที่งดงามซะจริง เอ ดูสินั่นใช่ฝูงปลาน้ำเค็มหรือเปล่านั่นทำไมมันเยอะแยะมากมายอย่างนั้นนะไหนๆเดี๋ยวข้าจะเข้าไปทักทายหน่อยสิ <laughs> เจ้าปลาน้ำจืดได้เอ่ยขึ้นเมื่อมันได้พบกับท้องทะเลอันกว้างใหญ่และสวยงามและยังพบกับฝูงปลาน้ำเค็มอีกมากมายหลายชนิด เมื่อเป็นเช่นนี้มันจึงรีบเข้าไปทักทายอวดตนเองทันทีว่า เน่เน่พวกปลาน้ำเค็มทั้งหลายพวกเจ้ารู้หรือเปล่าว่าข้านะคือปลาน้ำจืดนะแล้วนี่ที่ที่ข้าจากมาน่ะมันงดงามมากๆเลยพวกเจ้ารู้ไหมฮะและข้าน่ะก็มั่นใจนะว่าพวกเจ้าน่ะต้องไม่เคยเห็นที่ไหนนะสวยงามขนาดนั้นมาก่อนแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นได้มีปลาน้ำเค็มตัวหนึ่งพูดขึ้นมาว่า แน่ เจ้าปลาน้ำจืด ที่เจ้าพูดมานะมันจริงหรือฮะ ไม่มีที่ไหนนะจะงดงามสวยงามเท่ากับท้องทะเลน้ำเค็มที่พวกข้าอยู่อีกแล้วนะเอ้ยเจ้าอย่าพูดซะดีกว่านะ เมื่อปลาน้ำจืดได้ยินเช่นนั้น จึงได้รีบตอบโต้กลับไปทันทีว่า แน่ พวกเจ้าจะรู้อะไรฮะ อยู่แต่ท้องทะเลแห่งนี้ นอกเหนือจากท้องทะเลยังมีแม่น้ำลำธารและบึงน้ำอีกมากมาย ที่งดงามยิ่งกว่าท้องทะเลผืนนี้ซะอีกนะ <laughs> แต่แล้วเมื่อเจ้าปลาน้ำจืดพูดจบ ก็ได้มีปลาน้ำเค็มอีกตัวหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
เน่เจ้าปลาน้ำจืดหยุดโม้ได้แล้วนะน่าเบื่อเสียจริงๆเลยฮะ หากเจ้าน่ะมีดีจริงๆทำไมเวลาที่ชาวประมงเขาจับพวกข้ากับพวกเจ้าไปขาย พวกข้าถึงมีราคาสูงกว่าล่ะฮะและแถมยังเป็นที่ต้องการของคนรวยอีกมากมาย ส่วนเจ้ากลับมีราคาถูกกว่าพวกข้าซะอีกนะ <laughs> หยุดพูดซะแล้วกลับไปน้ำจืดของเจ้าไปไป เมื่อปลาน้ำเค็มตัวนี้พูดจบ ก็มีปลาน้ำเค็มอีกหลายตัวที่เห็นพ้องต้องกัน และต่างขับไล่ปลาน้ำจืดกลับไปที่บึงของมัน ใช่แล้ว ไปซะเจ้าปลาน้ำจืดกลับไปที่บึงน้ำของเจ้า ไป
ใช่ใช่หากเจ้ามีดีจริง เจ้าจะมาที่น้ำเค็มทำไม กลับไปน้ำจืดของเจ้าซะไป
เมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าปลาน้ำจืดก็ไม่มีอันใดจะตอบโต้ แถมมีแต่ความอับอายจนต้องรีบว่ายน้ำกลับไปที่บึงน้ำจืดของตนเอง
เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ รีบกลับบึงน้ำจืดก่อนดีกว่า โดนรุมขนาดนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรดูถูกผู้อื่นหากตัวเรายังไม่ดีพอ ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องแม่กบกับวัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หนองน้ำอันกว้างใหญ่ ที่เป็นที่อาศัยของครอบครัวกบ มีแม่กบและลูกๆของมันอาศัยอยู่ที่นี่หลายตัว และวันนี้เองฝนก็ได้ตกมาอย่างชุ่มฉ่ำ
พวกเราฝนตกแล้วไปเล่นน้ำฝนกัน อบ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 
เสียงของเจ้ากบตัวหนึ่งที่เอ่ยขึ้นชวนพี่น้องของมันไปเล่นน้ำฝนที่กำลังตกลงมาอย่างสนุกสนาน แต่แล้วเมื่อฝนหยุดลง พวกมันก็ได้คิดที่จะไปเล่นที่ทุ่งนาใกล้ๆกับหนองน้ำ ลูกกบทั้งหลายจึงได้ไปขออนุญาตแม่กบว่า
แม่จ๋าแม่จ๋าตอนนี้นะฝนหยุดแล้ว พวกเราอยากไปเล่นที่ทุ่งนาเหลือเกินนะแม่ แม่อนุญาตให้พวกเราไปได้ไหมจ๊ะ
เมื่อแม่กบได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกับลูกๆไปว่า
ได้สิจ้าลูกๆแต่ว่าพวกเจ้าน่ะต้องเล่นอยู่บริเวณทุ่งนาใกล้ๆหนองน้ำนี้นะอย่าไปไกลกันเชียวล่ะ
จ้าแม่จ๋าพวกข้าไปกันแล้วนะ
เสียงของลูกกบตอบรับแม่ด้วยความดีใจพวกมันจึงไปวิ่งเล่นที่ทุ่งนากันอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่ได้ทันระวังเลยว่าตอนนี้ได้มีฝูงวัวที่กำลังเดินมาหากินหญ้าที่ทุ่งนาเช่นกัน
ไปพวกเราฝนหยุดตกแล้วนะไปหากินหญ้าที่กลางทุ่งนากันไป
เสียงของวัวจ่าฝูงได้เอ่ยขึ้นแต่ขณะที่พวกมันกำลังกินหญ้ากันอย่างมีความสุขนั้นพวกมันก็ได้เผลอเหยียบลูกกบที่กำลังเล่นอยู่ที่ทุ่งนาไปหลายตัวโดยที่ไม่ทันได้ระวัง เสียงของลูกกบทั้งหลายร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานกว่าเจ้าวัวจะรู้ตัวมันก็ได้เหยียบลูกกบตายไปหลายตัวแล้ว เสียงอะไร โอ้นี่ข้าเหยียบลูกกบตายไปหลายตัวเลยหรือนี่มาวิ่งเล่นอะไรกันที่นี่ฮะที่นี่ไม่ใช่ที่วิ่งเล่นของพวกเจ้า
วัวจ่าฝูงได้เอ่ยขึ้นส่วนลูกกบที่เหลือก็ต่างตกใจเป็นอย่างมากจึงได้รีบวิ่งไปบอกแม่กบที่หนองน้ำ
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋ามันมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่มากมาอยู่ที่กลางทุ่งนามันเหยียบพี่น้องของเราตายไปหลายตัวเลยแม่
เมื่อแม่กบได้ยินเช่นนั้นก็ได้รีบปลอบขวัญลูกๆที่เหลืออยู่และถามลูกๆกลับไปว่า
อะไรนะนี่พวกเจ้าไปแป๊บเดียวเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้เชียวหรือไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรใจเย็นๆไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิสัตว์ประหลาดตัวนั้นน่ะมันคือตัวอะไร
ลูกกบได้ยินแม่ถามเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่า
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแม่จ๋ามันตัวใหญ่มากๆใหญ่ขนาดที่คนขึ้นไปอยู่บนหลังของมันได้เลยนะแม่
เมื่อแม่กบได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับลูกไปว่า
สัตว์ประหลาดอะไรฮะตัวมันจะใหญ่ขนาดนั้นเจียวไหนแม่จะทำให้ดูมันตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม
ว่าแล้วแม่กบก็ได้เป่าลมเข้าท้องตัวเองเพื่อพองตัวให้ใหญ่ขึ้นแล้วถามลูกว่า
มันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่าลูก
ลูกกบได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่า
ไม่จ้ะแม่จ๋ามันใหญ่มากๆแม่น่ะใหญ่ยังไม่ได้ครึ่งของมันเลยนะแม่
ว่าแล้วแม่กบก็สูบลมเข้าท้องของตนเองอีกแล้วถามลูกว่า
ตัวใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่าลูก
ลูกกบได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่า
ยังจ้ะแม่ยังมันใหญ่กว่าแม่หลายๆเท่าเลยนะแม่จ๋า
ว่าแล้วแม่กบก็สูบลมเข้าท้องตนเองครั้งแล้วครั้งเล่าจนตอนนี้ตัวของแม่กบนั้นได้พองกลมเป็นอย่างมากและด้วยความพยายามของแม่กบที่จะทำตนเองนั้นใหญ่เท่ากับสัตว์ประหลาดที่ลูกๆบอกมันจึงได้หายใจลึกๆเข้าเป็นครั้งสุดท้ายโดยที่ยังไม่ทันได้เอ่ยถามอันใดลูกๆตัวของแม่กบก็ได้ระเบิดออกมาทันที
แม่ แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า
เสียงของลูกกบทั้งหลายพากันร้องระงมเมื่อเห็นร่างของแม่นั้นระเบิดต่อหน้าต่อตา โดยที่ยังไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดตนนั้นคือตัวอะไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความไม่รู้จักประมาณตนย่อมนำพาไปสู่หนทางแห่งความหายนะ ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องหมูโง่กับหมาป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ที่เป็นที่อาศัยของเหล่าบรรดาสัตว์ทั้งหลาย และวันนี้เองสิงโตเจ้าป่าก็ได้จัดงานเลี้ยงและเชิญสัตว์ทั้งหลายมาร่วมงานกินอาหารด้วยกัน เอาละเหล่าบรรดาสัตว์ทั้งหลาย วันนี้ข้าสิงโตราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่านี้ ขอเชิญพวกเจ้ามากินอาหารที่งานเลี้ยงข้าได้จัดขึ้น เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> อ้าวเต็มที่เลยพวกเจ้า
สิงโตราชสีห์ได้เอ่ยขึ้น ภายในงานเลี้ยงวันนี้อาหารที่ราชสีห์เจ้าป่าได้นำมาเลี้ยงก็ล้วนแต่เป็นเนื้อและอาหารเลิศรสทั้งสิ้น
ขอบคุณขอบคุณท่านสิงโตเจ้าป่า
ขอบคุณท่านสิงโตที่เลี้ยงอาหารพวกเรา เสียงของเหล่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ขอบคุณสิงโตเจ้าป่า และเมื่องานเลี้ยงได้จบลง สัตว์ทุกตัวก็ทยอยกันกลับ โดยมีหมาป่าตัวหนึ่งที่มันก็ได้มาร่วมงานเลี้ยงเช่นกัน และมันก็กำลังเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางที่มันกำลังกลับนั้น เจ้าหมาป่าก็ได้พบเจอกับหมูตัวหนึ่งที่กำลังกินอาหารอยู่ เมื่อเจ้าหมูได้เห็นหมาป่า มันจึงเอ่ยถามหมาป่าไปว่า อ้าว ท่านหมาป่า ท่านไปไหนมาหรือ เมื่อหมาป่าได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับเจ้าหมูไปว่า
ข้าก็ไปงานเลี้ยงของสิงโตราชสีห์เจ้าป่ามานะสิ อ้าว แล้วเจ้าไม่ได้ไปหรือเจ้าหมู
เมื่อเจ้าหมูได้ยินคำถามมันจึงได้ตอบกลับไปว่า ไม่ท่าน ข้าไม่ได้ไปหรอก แล้วที่นั่นน่ะมีอะไรน่ากินบ้างล่ะฮะ เจ้าหมาป่าได้ยินเช่นนั้นจึงได้ตอบกลับไปว่า
โอ้ย นี่เจ้าหมู ระดับงานเลี้ยงของสิงโตเจ้าป่านะหรือ มันก็มีแต่อาหารดีๆทั้งนั้นเลยนะสิ เนื้อนี่มีแต่เนื้อชั้นดีทั้งนั้นเลยนะ เสียดายนะเจ้าไม่ได้ไปนะเจ้าหมู
เมื่อเจ้าหมูได้ยินเช่นนั้นจึงถามหมาป่าต่อไปอีกว่า แล้วที่งานน่ะมีแกลบกับรำข้าวบ้างไหมล่ะท่าน หมาป่าได้ยินเช่นนั้นจึงตะคอกใส่เจ้าหมูไปทันทีว่า อ๋ออะไรกันนะเจ้าหมู จะบ้าหรืออย่างไร ที่นั่นน่ะ เป็นโต๊ะอาหารของเจ้าป่าเชียวนะ มันจะมีอาหารแบบนั้นได้อย่างไรฮะ เฮ้ย เจ้านี่ช่างโง่สิ้นดีเลยนะ ไปละข้ากลับบ้านก่อนแล้ว เชิญเจ้ากินแกลบกินรำข้าวของเจ้าต่อไปเถิดเจ้าหมู เฮ้ย
ว่าแล้วหมาป่าก็รีบเดินกลับบ้านทันที ส่วนเจ้าหมูก็ก้มหน้าก้มตากินแกลบกินลำข้าวของมันต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคิดว่าคนอื่นจะมีรสนิยมและความชอบเหมือนกับตนเอง
ตอนนี้น้องมินดาก็หลับเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ